ชุดความเชื่อผิดๆนี่คือความเชื่อที่ผิดพลาดมาก ถ้าคุณนะคะไม่ได้ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์รูปร่างหน้าตาหรือว่าการ entertain ที่ดี เชื่อไหมคะว่าหลายๆคนนะคะยังออกมาในสภาพที่ฉากดูไม่สวยงามดูไม่มืออาชีพ บางคนบอกว่าฉันต้องมีบ้านสวยๆฉันต้องมีผู้ฉันต้องมีสิ่งที่ดูสวยงามไม่จำเป็นไม่จำเป็นค่ะซื้อแค่กระดาษหรือว่า background ดีๆมาสักอันแล้วก็เปลี่ยนนะคะรูปแบบเปลี่ยนหลายสีไปเรื่อยๆเมื่อวันที่คุณเริ่มทำคลิปวิดีโอเยอะๆและเชื่อไหมคะว่าสิ่งแรกที่จะทำให้ผู้คนหยุดสายตาก็คือสื่อหน้าตารูปร่างที่คุณส่งออกไปยิ่งถ้าคุณทำสื่อและก็ภาพลักษณ์ได้ดีเท่าไหร่นะคะนี่คือจะทำให้ผู้คนนะคะหยุดสายตาแล้วก็มองค่ะว่าคุณนะคะเป็นคน น่าสนใจยิ่งคุณนะคะทำตัวเองให้น่าสนใจมากเท่าไหร่นะคะคนยิ่งอยากหยุดดูอยากคลิกดูแล้วก็ถ้าคุณนะคะเขียนคอนเทนต์วางสาระ entertain ดีในคลิปวิดีโอนะคะคนจะเข้ามาติดตามคุณได้ง่ายๆเลยและถ้าวันนี้ค่ะคุณตั้งใจจะออกมาทำออนไลน์แต่ว่ายังไม่รู้ว่าต้องแต่งตัวต้องวางภาพลักษณ์ต้องวางหน้าตาแบบไหนหรือว่าต้องใช้กล้องใช้มือถือหรือใช้วิดีโอหรือไลฟ์สด โอ บี เอส แล้วถ้าเราไม่เก่งล่ะเราสามารถทำอีบุ๊กเราสามารถไปในทิศทางไหนได้บ้างนะคะก็ยินดีสอบถามเข้ามาเลยนะคะภาพลักษณ์คือสิ่งสำคัญเนื้อหาสาระคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็การ entertain คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนนะคะมีความสุขอยากเข้ามาติดตามเขาอยากเข้ามาพูดคุยแล้วก็อยากมาส่องดูทุกวันว่าวันนี้เขาจะแต่งตัวอะไรนะวันนี้เขาจะพูดอะไรนะแล้วถ้าคุณนะคะเป็นคนคนนั้นที่ perfect ทุกรอบด้านหรือว่ามีข้อเสียน้อยมากนะคะโอกาสที่จะเติบโตบนออนไลน์และโอกาสที่คุณนะคะจะประสบความสำเร็จในสายงานของคุณนะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยวันนี้ตั้งใจหรือยังทำดีหรือยังเป็นมืออาชีพดีหรือยังยิ่งสินค้าราคาสูงมากเท่าไหร่นะคะคุณยิ่งต้องวางภาพลักษณ์ให้ดูเป็นมืออาชีพมากเท่านั้น ทุกอย่างสำคัญหมดค่ะสวัสดีค่ะ